Tung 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 sahur. Tung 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 sahur.
โอ้ยนี่ พวกเราต้องอยู่ทำกิจกรรมจนมืดค่ำก็เหนื่อยแล้วนะ ใครยังแกล้งอีก ฉันไปหยิบของที่ลืมก่อน จะหาต้นตอเสียงด้วย ไม่มีใครเลย แปลกแฮะ ชั้นเรียนเราอยู่ใกล้มากที่สุดแล้วนะ แล้วเสียงมันลอยมาจากไหน ช่างเหอะ รีบหยิบของรีบไปดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อน มันเกิดอะไรขึ้น
กะเกลือหวานนี่มันไม่ปกติแล้วไหม นอกจากจะมีเสียง sound effect ไอตัวทุงทุงอะไรนั่น มันมีบานกระจกกั้นเอาไว้ มาตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้
ล้อเล่นน่ะ ไม่ตลกเลยนะ แปลว่าเราออกไปจากโรงเรียนไม่ได้เหรอ หนีตาย ผีทุงทุง ในโรงเรียนปิด ไปเยี่ยมชมแฟนเพจกันได้ ใครชอบแนวที่หนักกว่านี้ แวะไปช่องแยกได้นะคะ
Tung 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 sahur.
สายไหม ทุกคนได้ยินหรือเปล่า มันดังขึ้นมาอีกแล้ว ตรงนี้โล่งแจ้งเกินไป พวกเราไปซุ่มดูก่อนว่าเป็นใคร
Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur.
นั่นมัน ไอ้ทุงทุงตัวจริง หรือว่าคนใส่มาสคอต
นี่ดีเรก ให้มันไปก่อน บ้าเอ้ย นี่มันหนังเอาชีวิตรอดหรือเปล่า ระเบิดเวลา มันไม่ต่างจากหนังที่ฉันเคยดู เพียงแต่ไม่ได้เพิ่มเจ้าทุงทุงเข้ามาแบบนี้ก็เท่านั้น
เกลือหวาน เราต้องตัดสายให้ถูกเส้นเหรอ
คิดว่างั้นนะ
Tung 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 sahur.
จะเอายังไงกันดี เราไม่รู้เลยนะ ว่านั่นคือผีหรือว่าคน
ตั้งสติก่อนนะ ทรงเนี้ยมันน่าจะรู้ว่าพวกเรายังติดอยู่ในโรงเรียน ถ้าเป็นผีไม่น่ากลัว ถ้าเป็นคนนี่สิ น่ากังวล เฮ้ย ในที่สุดก็ขึ้นมาบนนี้ได้สักที มีใครในกลุ่มเราหายไปไหม
มีเกลือหวาน ข้าวตูหายไป
โอ้ย ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย นี่ไงตามคำใบ้ บนนี้จริงด้วย เส้นสีฟ้า
ใครมันอยู่เบื้องหลังเนี่ย มันเหมือนเกมเกินไปแล้วนะ ถ้าจะแกล้งก็ควรมีขอบเขต
พวกนายเงียบก่อน
Tung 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 sahur.
เข้าตูนี่ เดินตามมันไปเหมือนโดนสะกด งานนี้ไม่ง่ายแล้ว ถึงแม้เราจะรู้ว่าควรตัดสายระเบิดเส้นไหน
หยุดเลยนะเกลือหวาน ถ้าเธอจะไปช่วยเข้าตู เราสองคนจะไปด้วย ที่เหลือไปตัดสายที่ห้องสมุด
เราสามคนไม่น่ากังวลหรอก เจ้าทุงทุงอยู่ชั้น3เป็นโอกาสทองแล้ว
สายไหม เกิดอะไรขึ้นหรอ
กรรไกรฉันมันทื่อนะสิ ในกระเป๋าพวกเธอมีอะไรที่คมกว่านี้ไหม คัตเตอร์ก็ได้
พอดีเลยฉันพกมา เดี๋ยวหาแป๊บนึง แล้วนี่ถ้าเราเคลียร์ระเบิดเวลาได้ บานประตูทุกบานที่มีกระจกกั้น กระจกนั่นจะหายไปใช่ไหม
ฉันไม่รู้ แต่ฉันภาวนาให้เป็นแบบนั้นนะ
หยุดนะ อย่าทำอะไรข้าวตูเพื่อนของเรา
Tung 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 sahur.
ข้าวตู ขอร้องล่ะ เธอได้สติสักที
ระวังหน่อยสิเกลือหวาน อย่ากล้าหาญขนาดนั้น ถ้านี่เป็นเกม ถ้าเราตุยก็ไม่รู้จะตุยจริงหรือเปล่า
ข้าวตู ได้สติแล้วใช่ไหม ถ้าได้สติแล้วถอยออกมา
Tung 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 sahur.
มานี่มา ฉันตัดเอง ข้อมือผู้ชายน่าจะแข็งแรงกว่า
ไม่นะ เข้าตู
Tung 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 sahur.
เอ๊ะ นี่เราทุกคน ออกมาได้แล้ว อย่างกับ teleport เมื่อกี้เรื่องจริงใช่ไหม
เข้าตูนึกว่าตัวเองจะไม่รอดซะแล้ว
น่าจะเป็นเพราะว่าพวกเราตัดสายสีฟ้าที่ห้องสมุดได้ทันน่ะ ก็เลยเคลียร์เกม
ไม่น่าเชื่อ บานกระจกที่ปิดตายแต่ละประตูนั่น ก็หายไปเฉยเลย
นี่หรือว่าพวกเราเจอดีเข้าเห็นแล้ว แต่นาฬิกาข้อมือฉันมันเพิ่งจะ2 ทุ่ม งั้นแสดงว่าเราใช้เวลาในนั้นแค่ครึ่งชั่วโมง
ฮะ แค่นั้นเองจริงเหรอ ปกติฉันเดินในบ้านครึ่งชั่วโมงแป๊บเดียวก็หมดเวลาแล้ว แต่นี่มันรู้สึกยาวนานกว่านั้นมาก ไม่นะ ทุกคน อย่าขยับ ช่วงเกียรติคุณแฟนอาร์ตได้มาหนึ่งภาพ จากเต้าชิฟฟ่อนของเรางามมากๆ ขอบคุณค่ะ
จนแทบไม่ไหว ได้พักจนฟ้าเปลี่ยนสี
FC ใหม่ๆที่อยากส่งมาร่วมสนุกไปที่แฟนเพจได้เลยนะคะ
ว่าจะเมื่อลาแทบขาดใจหวังว่าเธอจะมองสักทีใส่ใจทุกเส้นทุกเงาคิดว่าเราจะอินไปพร้อมกันสุดท้ายเธอยังมองแค่พี่น้องฉันผิดตรงไหนกันฉันพยายามจะเป็น for you แต่เธอนั้นทำมัน
และถ้าอยากดูเรื่อง feel แบบนี้ต่อเนื่อง แนะนำเป็นคลิปนี้ที่เด้งขึ้นมาเข้าไปดูต่อกันได้เลยค่ะ ฝากทุกคนช่วยกันเพิ่ม engage ให้ช่องพี่ด้วยกันกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์ สำหรับ FC ใหม่ที่ไม่อยากพลาดการ์ตูนเรื่องถัดไปได้เจอกันอีกแน่นอนถ้ากด sub พร้อมกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้
หรือว่าต้องปล่อยหัวใจให้เธอถึงจะได้ขึ้นมาคอมเมนต์ ทำเพื่อการ์ตูนจนก็คิด
แล้วเจอกันนะคะ
แต่เอะยังคิดแค่พี่น้อง ฉันพลาดอะไรไปไม่เข้าใจสักครั้ง หรือว่าต้อง up from earth ใหม่ให้เธอเห็นว่าฉันจริงจัง อยากให้รู้ว่าคนข้างๆนั้น ไม่ได้อยากเป็นแค่พี่น้อง ทุกคนเป็นเชียร์ให้ลงเรือ